สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ KAKKOii Studio อีกแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวและทำสี Double O Raiser นะคะ นี่ จริงๆเนี่ยทำมา 3 ตัวแล้วนะ PG Double O Raiser เนี่ยก็แต่เป็นสีแนว Highlight Shading แบบดั้งเดิมของมันไม่ได้เปลี่ยนไปจากสีโทนเดิมก็คือน้ำเงินขาวเหลืองอะไรของเขาเหมือนเดิมหมดเลย แต่รอบนี้เมย์ได้โจทย์ใหม่ค่ะ ก็คือต้องเปลี่ยนสีทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง แล้วก็สีขาวเนี่ยเป็นสีดำแต่แน่นอนว่าเมย์จะไม่ทำให้เป็น ดำหรือแดงธรรมดานะคะ เมย์จะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกนะคะ คือ custom เพิ่มเติมกับตรงสีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็มาดูแผงกันคร่าวๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คือเมย์ก็ทำเป็นตัวที่ 4 แล้วนะตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับมันแล้ว นะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็เขาจะแยกเป็นกล่องตัว Double O Gundam กับ O Raiser เลย มาดูข้างในกันนะคะ อู้ติด โอ้ข้างในใหม่มากเลยค่ะ นี่มันจะแยกเป็น A กับ B นะคะ ตรง A น่าจะเป็น ตัว Double O ส่วน B น่าจะเป็น O Raiser นี่เขาก็จะให้ GN Drive มานะคะ เป็นสำเร็จรูปเลยเป็นอย่างนี้ คลี่ดูนิดหน่อยก็ได้ นี่จะเป็นสำเร็จรูปอย่างนี้เลย นี่ค่ะ มันมี2อันนะ เดี๋ยวให้ดูอันเดียว นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย เราก็ต้องมาบังพ่นเองนะคะ ในส่วนที่ไฟลอดออกมา ตัวนี้มีไฟ3จุดนะ ก็คือมีที่ GN Drive 2อันนี้กับตรงหัวของ Double O นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูกล่อง A ก่อนนะคะ ก็คือ Double O Gundam เนาะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะคะ เอากล่องออกมาก่อนนะคะ อาจจะได้ดูได้สะดวกสะดวกค่ะ อันนี้ก็คือกล่อง A นะคะ ก็คือ Double O Gundam นั่นเองนะคะ แล้วก็มันจะมีคู่มือแยกออกมานะคะ คือคู่มือเนี่ยมันจะอยู่ในกล่องใหญ่เลยนะคะ ไม่ได้อยู่ในกล่อง Double O เนาะ ก็เดี๋ยวจะฉีกให้ดูเลยว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น construction manual นะคะ ก็คือวิธีการประกอบนะคะ นี่จำนวนแผงเยอะมาก คู่มือการประกอบทั้งหมดเลย มันก็คือคู่มือการประกอบนั่นเองนะคะ เล่มนี้ นี่ ต่อมานะคะ เล่มนี้จะมีสี นี่ ก็ถ้าต่อปกติก็จะต่อดิบก็คือสีก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ถือว่ารูปร่างค่อนข้างสวยเลยนี่อย่างที่บอก GN ได้จะมีไฟนะคะ เราต้องเอาฐานมาใส่ นี่ก็คือวิวัฒนาการของมันเป็นโอกันดั้มนะคะ ประมาณนี้ นี่ก็ O Raiser นะคะค่ะจะอยู่ในกล่อง B โอ้นี่ก็ฉากสู้นะคะในเหมือนในเมะในอนิเมะ โอ้นี่ก็คือการ จุดที่ติด decal นะคะเขาก็จะบอกมาว่าติดตรงไหนบ้าง อ่ะหมดแล้วนี่ มาดูในส่วนของแผงนะคะก็จะเหมือน PG 1 ตัวเลยนะคะสำหรับกล่อง A นี่ก็คือส่วนสีขาวนะคะก็จะออกขาวเลยแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นโครงในนะคะก็จะเป็น เทาเข้มนะคะเทาเข้ม นี่ก็จะเหมือนกันเลยค่ะขาวเทาเข้มนะคะก็จากที่ต่อมาก็มีประสบการณ์มาแล้ว นี่ก็จะเป็น part ใส นี่ นะคะโดยมีน่าจะไปพ่นสีด้วยเปลี่ยน แล้วก็ตรงนี้ก็สีเคลียร์เขียวอะไรอย่างนี้นะคะตามจุดต่างๆแล้วก็มีแผงชุบมาให้ด้วยนะคะ เป็นส่วนไหนน่าจะเป็นส่วนของดาบของ Double O Gundam นะคะ แล้วเขาก็ให้สติกเกอร์มานะคะเป็นสติกเกอร์ฟอยล์แบบติดลงไปกับสติกเกอร์ขูดอันนี้เป็น decal ขูดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่แบบแปะลงไปเลยนะคะติดให้มาทั้งหมด3แบบแต่ไม่มี decal น้ำนะคะตัวนี้มันเก่ามากแล้วว่า10 กว่าปีแล้วมั้ง นี่ก็จะเป็นสีโครงในของเขานี่สีฟ้าของเขานะคะ นี่จะออกเป็นแบบ น้ำเงินอะไม่ใช่ฟ้าออกสีน้ำเงินเลยเป็นน้ำเงินแบบ primary เลยนะคะไม่ใช่น้ำเงินปนอะไรเลย ก็เป็นน้ำเงินธรรมดาแต่เมย์จะเปลี่ยนสีนะคะตัวนี้ เพราะว่าจากที่ทำที่3ตัวที่แล้วคือเปลี่ยนสีหมดเลยเอ้ยไม่ใช่สีเดิมหมดเลยแต่เป็น highlight shading แล้วก็อันนี้เป็น part ใสนะคะยาวมากๆเหมือนตะเกียบอี สีแดงไม่ค่อยถูกใจเมย์เท่าไหร่นะคะตัวนี้มันไม่ค่อยสดเลยมันดูเก่าๆเดี๋ยวเมย์จะทำให้มันสดแล้วก็สว่างกว่านี้นะคะ ก็มีอะไรอีกอ่ะนี่ ตัวนี้คือเขาก็จะมีน็อตมีสปริง มีกลไกอะไรด้วยนะคะแล้วก็มีแผ่นพลาสติกใสเหมือนกับเป็นเอฟเฟกต์ตามตัวเขาอะค่ะ คือตัวนี้มันจะมีกลไกล็อกที่แขนขาข้อต่ออะไรด้วยนะเพื่อที่จะแบบจับอาวุธให้มันอยู่อะเพราะอาวุธมันค่อนข้างที่จะใหญ่และหนักนะคะสำหรับ Double O Gundam นี่ก็จะเป็น สปริงนี่สปริงใหญ่เลยอันนี้น่าจะเป็นตรงขาเลยแล้วก็น็อตนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ สำหรับกล่อง A ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกล่อง B กันต่อเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นกล่อง B นะคะก็จะเป็นกล่องของ O Raiser นะคะนั่นคือแพ็คของ Double O Gundam นั่นเองเดี๋ยวมาเปิดกันว่าข้างในเป็นยังไง เฮ้ยมันแน่นจัง เขย่าเดี๋ยวนะ ได้แล้ว อุ้ยโทษโทษโดนกล้อง โอเคค่ะก็จะมีชิ้นส่วนประมาณเหมือนกันดั้มอีกตัวหนึ่งเลยนะคะก็คือเหมือน MG อีกตัวหนึ่งเลย สีก็จะเหมือนสีของ Double O Gundam เลย ก็มีชิ้นใส ออกยางๆหน่อยเป็นสีชมพูนะคะ เหมือนบีม แล้วก็มีเอฟเฟกต์ดาบสีเขียว ก็มีสีขาว มีโครงในสีเทาเข้มเหมือน Double O Gundam มีผิดเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะ น้อยกว่าหน่อยนึง มีอะไรไหม ไม่มีนะคะ การประกอบของตัวนี้ก็จะอยู่ในคู่มือเดียวกันกับ Double O Gundam เลยนะคะ แต่จะอยู่ข้างหลัง นี่เขาก็จะบอกจำนวนแผงของ O Raiser ว่ามีกี่แผงนะคะ ก็เยอะอยู่เยอะอยู่ มีคูณ2หลายอัน นี่ประกอบยังไง ก็เป็นเครื่องบินลำหนึ่งนะคะ แต่ก็เท่ากับ MG ตัวหนึ่งเลยสำหรับเมย์ นี่เลยนี่เลย นี่พอเสร็จก็เสียบเข้าไปกับตัว Double O ก็จะเท่ออกมาเลยค่ะ เท่เลย นี่จะเป็นประมาณนี้เลย โอเคค่ะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ OO Raiser นะคะ ก็จะเอาไปทำสี เป็นโทนดำแดงนะคะ หลักๆจะเพิ่มลูกเล่นมากกว่านี้นะคะ ไม่ใช่แค่ดำแดงธรรมดาอย่างที่บอกไป ก็เดี๋ยวจะนำ Double O Raiser เนี่ยนะคะ ไปทำสีนะคะ เป็นโทนแดงกับดำนะคะ ก็อยากให้ตามมาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวเมย์เอาไปทำสีก่อนนะคะ สองกล่องใหญ่ กับอีก คู่มือหนาๆปึ๊บ ตึก ตึก ตึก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 